ที่สามแล้วนะคะกับช่วงเด็กเทคโน
เด็กเทคโน
ช่วงนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเป็นเรื่องของเกม
อืม
ที่สำหรับแฟนๆที่ชอบเล่นเกมไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะวันนี้เป็นเกมที่แบบ เรียกว่าใหม่ล่าสุดแล้วก็เทคโนโลยีล้ำมากๆ
อ่า
เออเออ
อ่า ครับผมอ่าไม่เล่าต่อเหรอ
เดี๋ยวพี่นิวไม่มีงานทำเล่าหน่อย
อ๋อโอเคครับผมวันนี้เป็นเกมนะฮะใครก็ตามนะครับที่ใช้ไปบอกว่า iPhone พวกบอกว่า iPad นะค่รับพวกบอกว่าอะไรอีกอะมีอะไรอีก
ใช
iPod
iPhone iPad
อ่า
Samsung Galaxy
พวกไม่ใช่พวก iOS อย่างเดียวก่อนนะฮะวันนี้มีเกมนำเสนอเกมใหม่นะครับผมสำหรับใครที่เคยเล่นเกม
อ๋อ
แบบว่าใช้นิ้วเล่นธรรมดาอย่างนี้นะฮะเชยไปแล้ว
อ้าว
เออ
นี่รู้สึกว่าใหม่มากเลยนะ
ไม่ต้องใช้นิ้วเล่นแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมตัวของ iPhone นี่นะครับ iOS นี่นะครับนำเสนอเกมใหม่ออกมานะครับ ชื่อว่าเกม Crows Coming นะฮะพัฒนาขึ้นโดยทีมจากปักกิ่งที่มีชื่อว่า Vision Hacker นั่นเอง วิธีเล่นเนี่ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยโจอี้เป็นเกมเกี่ยวกับการบอกว่าไล่ไล่อีกา
เป็นยังไงคะ
เรานี่นะฮะจะสวมบทเป็นหุ่นไล่กาครับ
นี่พี่นิวเข้าไปทำอะไรในนั้นอะ
ไม่เราหน้าอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหผู้หญิงน่ารักอยู่เหมือนกันนะฮะ ไม่เกมนี้นะครับเป็นเกมแรกเลยที่ใช้แบบระบบ body motion technology นะครับ นี่เห็นเขาส่ายหน้าไหม
เออ
เขาไม่ได้ส่ายหน้าแบบว่าแบบทำอะไรนะเขาเล่นเกมอยู่
อ้าวเหรอ
นี่แหละเขาเล่นเขาเล่นเกมอยู่นะฮะนี่ส่ายหน้าเนี่ยเล่นเกมเล่นเกม
ไม่เข้าใจอ่ะ เฮ้ย
<laughs> นี่เขาบอกว่าสะอะไรนะแฟนคะที่รักคะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรไป What's wrong with you ส่ายใหญ่เลยนะฮะส่ายใหญ่เลย
แฟน เออเป็นไรเกิดอะไรขึ้น เกิด อะไรขึ้นกับคุณ อ้าว เอ้ย
นี่นะครับ นี่นี่คือการเล่นเกมของเขาสำหรับเกม Crows Coming นี่นะฮะสามารถบังคับปุ่มด้วยการโยกหัวไปทางซ้ายและทางขวานี่นะฮะโดยเราจับเซ็นเซอร์หน้าของคุณ ถ้าคุณโยกหัวเราก็จะโยกตามคุณไปด้วยนี่เพื่อป้องกันไม่ให้พวกอีกาพวกนกเนี่ยนะครับ มากินฟักทองของคุณ
ว้า
เออโยกหัวอย่างนี้เลย
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยเวียนหัว
<laughs> ซึ่งเป็นเกมที่น่ารักมาก ๆ นะครับ มีแนวคิดน่าสนใจเป็นแบบอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนที่เล่นพวก iPhone อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือ iPad ด้วย
เฮ้ยอยากเล่นมาก
เออแต่เกมนี้บางทีนะอาจจะไม่เหมาะสำหรับเล่นกันนานๆสักนิดนึงเพราะว่าเล่นนานๆเนี่ยอาจจะแบบคอเคล็ดขัดยอกได้นะฮะ อาจจะมีอาจงอาเจียนบ้าง อืม แล้วก็อีกอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งนี่เล่นด้วยกันละเลยเลิกทะเลาะแล้ว
นี่เล่นคู่กันไปเลย นะฮะ Crows Coming นี่คือชื่อของเขานั่นเองนะครับ แล้วเกมนี้มีขายแล้วด้วย มีให้ดาวน์โหลดแล้วใน App Store นะครับผม
อ่า
ด้วยราคาแค่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญหรือ สามสิบ บาทไทยเท่านั้นเอง
โอ้โหถูกมากแล้วก็
คือถูกมากเลย รีบไปโหลดกันได้แล้วนะครับใน App Store นะครับสำหรับคนที่ใช้
ใช่ค่ะ
iPhone สี่ iPod Touch Gen สี่ แล้วก็ iPad สอง ที่มีกล้องหน้านั่นเองฮะ
อืม คือต้องใช้กล้องเป็นตัวจับเซ็นเซอร์
ถูกต้องโอ้เราชอบมาก
อ๋อ
ๆ เลยนะเวลาแบบเล่นแล้วแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยโจอี้ชอบไหม
เฮ้ย อ่า ชอบชอบชอบ
like หรือว่า love
เดี๋ยวยกความการให้คุณผู้ชมทาย
อันหนึ่งสองสามไอ้ยานี่
เอ้ย ทำไมพี่นิว love อ่ะ
เอา love สิมันน่ารักกระตายโจอี้ไม่เห็นอะมันเล่นแบบว่ามันแบบน่ารัก create อะ
โจอี้เชื่อว่าถ้าพี่นิวเล่นนะคะแล้วติดสักสองชั่วโมงเนี่ย มาทำงาน Mthai ข่าวภาคซ่าไม่ได้
ทำไม
เข้ามาถึงรายการเวียนหัวสคริปต์เบี้ยว
โอ้ยไม่หรอกมันก็เป็น
ไลฟ์พอมันเวียนหัวไปถึงแบบ เราเข้าใจแหละว่ามันคงจะสนุกแต่มันเป็นเกมใหม่อยู่ไงก็คนพี่นิวก็เห่อไง
มันเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นพวกชอบเห่อของใหม่
เป็นจุด โอ้ยของเก่าเราก็รักนะ
นะคะ อะไรเนี่ยเมื่อกี้
มันเป็นจุดเริ่มต้นโจอี้เดี๋ยวจะมีเกมบอกว่าจับใบหน้าเราเล่นบอกว่าทำหน้าเบี้ยว
เออ เออ อาจจะมีนะ
ๆอะไรอย่างเงี้ย
ให้มูฟหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออถูกต้องนะครับในโลกความจริงมันโหดร้ายโลกฝันมีแต่นิวข้างกายก็สุขใจเฟกี้
โอ้โหคุณเฟกี้
โลกความจริงไม่โหดร้ายหรอกเฟกี้เอาจริงๆนะมองในแง่ดีมันก็โอเคทุกอย่างแหละฮะสบายมาก
นี่
นิวเหนื่อยก็พักบ้างมานั่งพักในหัวใจเราตลอดชีวิตไปอ่ะ
ฮ่า เฟกี
<laughs> เฟกี้นะฮะ
้พี่นิวเขาพูดถึงเฟกี้ทั้งวันอ่ะ ตั้งแต่เข้าเลยตั้งแต่เข้ามาถึงที่สตูเนี่ย ใช่ไหม
เออไม่เห็นด้วยแรกๆอาจจะไม่ส่งผลเนี่ยนานๆไปอาจจะส่งผลอันตรายต่อน้องหมาก็ได้
เอ
น้องสาวสุดฮอตเห็นไหมโจอี้ไม่รักหมาโจอี้ใช่ไหมนานๆอาจจะแบบว่าหมาโจอี้จะแบบว่า
อ อ๋อน้องสาวสุดฮอต มีเหตุผลมากเลยค่ะน้องสาวสุดฮอต
ชักกระแดกชักกระแดก
เออโจอี้จะพิจารณาเลยจะไม่ทำละ
เออ นิวรู้ไหมว่าโจอี้นั้นสวย
รู้ไหม อ่านดัง
ผมมองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อเลยครับคุณแฟรงค์เพชรบุรี
ๆขอบคุณมากค่ะคุณแฟ
คุณแฟรงค์เจอตัวจริงก่อนฮะแล้วจะเปลี่ยนใจ
ง
<laughs> สวยกว่าในทีวีอีกเออเดี๋ยวโดนตบ
เออดีมาก
<laughs> เออ
อ่ะ พักช่วงนี้สักครู่เดียวนะคะ
ครับ
กลับมาช่วงหน้าค่ะ มีคลิปมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ